สวัสดีครับ พบกับผมกันอีกแล้วครับ กับวันวันของผมกิ้งนี้แดงครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเว็บหาเงินรูเบิลหรือเงินดอลลาร์กันนะครับ
Everybody get your fucking hands up.
กับเว็บที่มีชื่อว่า serfbux dot com นะครับ เป็นเว็บคลิกโฆษณานะ ทำง่ายๆนะครับ แค่ ห้า นาทีก็เสร็จละ ต่อวัน นะก่อนที่เราไปดูข้างในเหมือนเดิมนะครับ Register วิธีการสมัคร การสมัครก็ใส่แค่ username email แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็กด Register เลย แค่นี้เลย ง่ายๆ จบ แล้วเราก็มากด Login ง่ายๆแค่นี้เลย จะล็อกอินใส่อีเมลหรือ ไอ ดี ก็ได้นะครับ กดที่ฉันไม่ใช่โปรแกรม แล้วก็กด ล็อกอินนะครับ ล็อกอินเข้ามาปุ๊บ มันเป็นหน้าแบบนี้ เหมือน เหมือนใช่ไหมครับ เหมือน ที่ผมลงไปก่อนหน้านี้เลย ทำยังไง มาดูกันนะครับ วิธีทำเงินเหมือนกัน ใช่ไหม ไม่เหมือน อันนี้ไม่เหมือน อันนี้ไม่มีแบบ หาเงิน เกียร์บ็อก อ่า มี มีเหมือนกันนะครับ ให้มาตรงนี้ Shop Box Shop Box เนี่ย Get now นี่ เราได้หนึ่งบล็อก หนึ่งบล็อก ราคาแค่ห้าร้อย coin ทำงาน เรามาดูที่ My Box My Box คืออะไร คือกระเป๋าที่เรากิฟต์บ็อกเมื่อกี้ หนึ่งอัน แค่นี้อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แล้วมั้ง ตอนนี้ก็มี หนึ่งอัน ทำไงได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ข้ามข้ามไปเลยครับ เรามาดูวิธีทำเงินขั้นแรกกันก่อนเนาะ อันแรกก็คือ Daily Bonus Daily Bonus ก็ง่ายๆ กดโบนัส ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะได้หนึ่งครั้ง ได้ หนึ่งจุดห้า ถึง ห้าสิบ คอย และ วิธีเงินหลักเลยคืออะไรรู้ไหม นี่ไงที่กดที่ รูป ดาไอใช่ไหม ตรงนี้ อ่า ใช่ คืออะไร ก็ดูโฆษณาไงครับ ดูโฆษณาแค่ห้าวิกดเข้าไปเลยนะ ห้า ห้าวิ เอารอแค่ห้าวินะครับ ห้าวิแล้วมันดูหกลบสองก็เหลือสี่ กดสี่ครับ thank you for you เรียบร้อย นะแค่นี้ก็เสร็จนะครับ เรามาดูที่หนึ่งสามศูนย์ จุดสามศูนย์เรามารีกัน ปั๊บนะก็เป็นหนึ่งสามหนึ่งแล้ว แค่นี้เลยครับ ง่ายๆเลย และ เราจะทำไงต่อ เราดูเสร็จ ทุกอย่างเสร็จหมดใช่ไหมต่อวัน เราก็ปิดเว็บ ไปทำอะไรอื่นต่อได้ทำเว็บอื่นจ้ะ ถ้าอยากทำเว็บอื่นก็ ใต้คลิปลิงก์เลยนะครับ แล้วยังไงต่อเรามาถอนกันดีกว่าว่ามาถอนได้เงินไหม กดถอน ถอนเงินตรงนี้ไม่ได้ ทำไง withdraw ครับ กด withdraw แล้วก็ Payeer กด Payeer อ้าวไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นอะไรแบบนี้เพื่อนๆต้องทำไงครับนี่ครับ setting setting ใช่ครับ กระเป๋า นี่อะไร ให้ใส่กระเป๋าตรงไหนเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้กันนะ เดี๋ยวหาแป๊บ อ๋อ Remaining password คือ ลองจับไปก่อน password เขาทำไงต่อ withdraw เหรอ อ่าได้แล้วครับ ต้องไป setting password ก่อนเนาะสามตัว แล้วทำไงต่อ กระเป๋า Payeer ของทุกท่านนะครับหาได้ไหน ตรงนี้เข้าไป Payeer แล้วตรงนี้ครับ กระเป๋า Payeer P หนึ่งกด copy ไปเลย แค่นั้น แล้วใส่เหรียญครับ ร้อย สามสิบเอ็ดเหรียญ ได้ หนึ่งจุดสาม รูเบิลแล้วอะไรต่อก็รหัสผ่านที่เราใส่เมื่อกี้ครับศูนย์เก้าหนึ่ง แล้วก็withdraw ครับ เรียบร้อยนะครับผ่าน เราไปดูนะครับ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง เราไปดูที่กระเป๋า Payeer แล้วก็ refresh port ดู อ่าเข้ามาแล้วครับ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ครับแค่นี้เลยครับ เมื่อก็ทำทำทำ ไม่ถึงนาทีนะครับต่อเว็บ ก็ทำไงต่อปิดเลยครับ ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ see you again goodbye.